สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็สิพามาเก็บผักหนอกพี่น้องเอ้ย เบิ่งห่วงห้องห้วย <laughs> พามาเก็บผักหนอก ขึ้นไปเทิงพุ่นก็แม่นหมู่บ้าน อันนี้ก็ห้องห้วยเป็นน้ำห้วยน้ำหนองพี่น้อง ถ่ายสู่เบิ่งรอบๆ นี่ก็มีแต่ป่าผักหนอกพี่น้อง แม่นเบิดเขียว ไปหมดเลยนี่ มีแต่ป่าผักหนอกพี่น้องนี่ ผักหนอกฝรั่งหั่นล่ะพี่น้อง ผักหนอก แล้วก็สิดึงเอาไปกินกับส้มตำ นี่ กำลังเก็บยาก เพิ่นหัวแต่สิออกเนาะ แล้วก็สิไปเรียกเอาโลด ข่อยเอา บ่ได้เอามีดมา บ่แม่นว่าเอาดอกพี่น้อง ข่อยลืม ข่อยฟ้าวแฮง ฟ้าวคัก หาเก็บบักงามๆ พี่น้อง มีแต่ป่าผักหนอกเลยนี่ เพิ่นผสมกันกับอันนี้นี่ แต่ข่อยสิหาเรียกเอาบ่งามๆ นะ เพีย เพิ่นขึ้นใหม่ๆ เพีย ไปกินกับตำหุ่ง กับป่นกับแจ่วก็ว่ากันไป อันเฮาเด็ดเอาจังซี่นะพี่น้อง อันต้นเพิ่นจังซี่นะ ล้างง่าย ไปฮอดบ้านเฮาก็ไปแช่น้ำเลยนี่ ถ้าเฮามาตัดเอาซ้ำนี่ตัดยาก ฮากเพิ่นยาว โอ้ย ลมคักแท้ขี้ตมบัดที่นี่ อีแม่ข่อยพุ้นน่ะ แต่เรียกยากนำป่านี่นะพี่น้อง ข่อยเลยบ่เอาดอก ข่อยสิหาเอาแต่ต้นที่ว่าบ่มีหญ้านั่น มันสิเรียกยากนะ หาแต่สิขึ้นพี่น้อง ผักหนอกพี่น้องจ๋า ผักหนอกหรือผักอีหยังก่อ ผักบัวบกบ่ ภาษาไทยเพิ่นน่ะ นี่ กินกับป่นกุ้งเนาะ ป่นปลาก็แซ่บ ผักหนอกหรือผักบัวบก ใบบัวบกอะไรพี่น้องอันนี้นะ เพิ่นหัวตะออก เดี๋ยวตัวใบเพิ่น ต้องใจเย็นๆ เก็บผักหนอกนานี่ เด็ดเอาแต่ใบเพิ่นเลย เพีย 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 เพิ่นใหญ่แล้ว เพีย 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 บ่ต้องเอาดอกฮากเพิ่นหั่น เป็นล้างยาก ฝรั่งพามามายัง อันเพิ่นถามว่า กินได้ติว่าซั่น กองไว้หั่น กินได้หั่นดอก มีแต่ป่าผักหนอกนี่พี่น้องนี่นะ ออกอยู่ซุหม่องซุบ่อนอะโลดผักหนอกก็เลย สดีข้อยเอาถุงมานำเนาะ ข้อยเลยเอาแต่อันบ่มีถุงใส่ ข้อยต้องมากองไว้ มาเก็บเอา นี่ นี่ เด็ดเอาจั่งซี้ล่ะ บ่ต้องเอาอันนี้ดอก ฮากมันนี่ เราก็เอาไปล้างน้ำเลยนี่ พ่อใหญ่ข้อยละว่าให้ข้อยว่า เพิ่นว่าข้อยหากินไปตะพึดตะพือว่าซั่น เพิ่นว่าให้ข้อยนะ เจ้าก็กินไปตะพึดตะพือว่าซั่น แนวเขาเจ้าบ่เคยกินเนาะ แม่ย่าข้อยมาบ้านข้อยนี่ เพิ่นชวนเพิ่นมากินข้าวอยู่บ้านนี่ ข้อยบ่กินอันอาหารฝรั่ง ข้อยก็กินธรรมดาเนาะ ข้อยก็มีผักมีหยังข้อยก็มาใส่พาข้าว ข้อยก็นั่งกินของข้อย เพิ่นก็เบิ่งจั่งซั้นล่ะ เพิ่นก็มีแต่ยิ้ม เพิ่นก็ซิมนำเฮาเด้ ใบสองใบจั่งซี้นะ เชิญเพิ่นมากินข้าวอยู่บ้าน แล้วก็มากินผักให้เพิ่นเบิ่งบัดทีนี้ <laughs> อยากหัว อยากหัว ก็เอาให้เพิ่นซิม ซิมดูยาย หั้นดอก แซ่บเด้วะ เป็นสมุนไพรเด้ ผักป่านี่หั้นดอก ผักปลอดสารพิษ เว้าสู่เพิ่นฟังเนาะ แม่นบ่ เพิ่นว่า แม่นหั้นดอก จั่งซี้มัน เวลาเราไปล้างมันสิล้างง่ายพี่น้องนี่นะ นี่นะ ปานเด็กน้อยเล่นเฮียนน้อยเนาะพี่น้อง กับตำส้ม กับป่นกับแจ่ว ซั่นละ ผักปลอดสารพิษ พุ้นน่ะ คันเอาไปจั่งซี้น่ะมันยากพี่น้อง พุ้นน่ะ ล้าง โอ้ย ล้างซั่วสิหล่อนนี่นะ จั่งซี้นะ บ่คือเฮาเด็ดเอาแต่ใบเพิ่นเด้ เพิ่นฮอดแต่สิออกเนาะพุ่นน่ะมีแต่ป่าผักหนอกพุ่นแม่นเบิดพุ่น เขียวไปนำฮ่องนอกฮ่องน้ำพุ่นแม่นเบิดพุ่นไปพุ่น ข้ามไปพุ่นก็แม่นพุ่น ย่างออกไปพุ่นก็แม่นหม้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานข้อยพู้นอ้อมไปพุ่น บ่ไกลบ้านพี่น้อง ออกจากเวียกจากงานกันร้อยลิบรถเขานำป่านำดวนนำหมู่นี่ล่ะหากิน ง่ายๆผัก ข้างทาง <laughs> ก็บ่ซึงว่าข้างทางดอกล่ะวะ <laughs> เด้อพี่น้องเก็บผักหนอกนำกันผักหนอก ฝรั่ง ผักหนอกฝรั่ง หนอกเยอรมันเพิ่นนะมันกำลังขึ้นนะเห็นบ่ เด็ดถึงสิละไปฮอดบ้านแล้ว ไปแช่น้ำ แช่น้ำไว้จัก20-30 นาทีกินได้ละโอ้ยเปียกเบิด เด็ดจังสิละเพิ่นจะได้โป่งขึ้นอีก หลายคักบ่มีกิบเด้อพี่น้อง ไปทางใดก็มีแต่ป่าผักหนอกพุ่น <laughs> ดอนเดียวเอาก็บ่เบิดบ่หวีบ่ไหว เบิดก็มาเก็บเอาใหม่ ยังไม่ยังอีแม่ โอ้ยได้หลายพี่น้องได้หลายได้หลาย พุ่นน่ะ น่ะมีแต่ปลาผักหนอกพุ่นได้หลายได้หลายเดี๋ยวเก็บไปเส้นกองไว้ พุ่นน่ะพี่น้องได้หลายยังวะพุ่น พอแล้วล่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปเด้อพี่น้อง ก็ได้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆสู่เบิ่งอีกจ้ะ เก็บอีกจักหน่อยกัน ย่านบ่พอกิน ครั้งแรกของปีนี้ที่พี่น้องที่มาเก็บผักหนอกนี่ ครั้งแรกของปี ครั้งแรกของปี 2024 คลิปแรกของปีที่เก็บผักหนอกนี่ ค่าแซ่บนะเก็บอีกจักหน่อยกัน แซ่บอยู่แล้วล่ะออกใหม่ๆ ออกใหม่ๆก็แซ่บนะอีหยังก็แซ่บเบิดออกใหม่ๆเนาะพี่น้องจ๋า <laughs> ผักปลอดสารพิษเนาะ ผักปลอดสารพิษ คุณนะมันกำลังเก็บยากได้ซ้ำนี่พี่น้องนี่ เพิ่นหาแต่สิออกคุณนะ ก้าก้า เนี่ย เหลือแต่ใบสิแล้วนี่ นี่เห็นบ่นี่ แม่นเบิด บ่อยากดึงอันนั้นแน่โอ้ยปล่อยซะ ดึงเอาอีกจักหน่อย ไปล้างก็บ่ได้เพราะวันใดดอกพี่น้อง <laughs> น้อยๆนึงเขาเอาแตะใบเพิ่นเนาะ ปานเด็กน้อยเล่นของเห็นน้อยอะโลด เด้อพี่น้องเก็บผักหนอกจักข้อยสิเว้าอีหยัง เว้าแต่คำเก่าหลายเพิ่น ก็สิว่าให้อีก เจ้าเว้าแต่คำเก่าจนจบคลิปว่าซั่นเพิ่นว่า กลับไปกลับมาสี่เที่ยห้าเที่ยรำคาญว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นคอมเมนต์มาว่า <laughs> ขอโทษเด้อแต่รำคาญก็เลย จักข้อยสิเว้าอีหยังเนาะ เว้าหลายก็ ถูกเพิ่นเว้าให้บ่เว้าเพิ่นก็ว่าเจ้าคือบ่เว้าแหน่เพิ่นว่า <laughs> จักข้อยสิเว้าอีหยังพี่น้องจ๋า เก็บแต่ผักนี่ล่ะให้เบิ่ง น้ำไหลจอกๆก็สิน้ำฮองก็สิบ้านเฮากับป่าอยู่นี่ก็มีป่าอยู่เด้พี่น้องมันว่าบ่มีเด้นี่ ป่านี่น้ำฮองจังซี่ ป่ามีอยู่เด้แต่ว่ามันจับบ่ได้พี่น้องเอาบ่ได้เห็นฮอดโตป่า ถ้าว่าเฮาบ่มีใบอนุญาตกันไปจับก็โดน แล้วเพิ่นก็จับเฮาแล้วล่ะต้องมีใบอนุญาตจับป่าพี่น้องอยู่ อันอยู่เยอรมันนี่นะ โอ้ยพอแล้วล่ะพี่น้องได้หลายแล้วบาดนี้ ได้กินเบิดแล้วจังมาหาเก็บออกบ่อึดดอกผักหนอกก็ซื้อ กลับแล้วพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เขามาเบิ่งช่อง Melly Happy จนจบคลิปพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์แหน่ฝากกดติดตามด้วยพี่น้องเพราะจะเป็นกำลังใจ เฮ็ดคลิปใหม่ๆสู่เบิ่งอีกจ้า พุ่นละเขาก็สิขึ้นเมื่อบ้านพุ่นละพี่น้องพุ่นนะกลับบ้านแล้วจ้าพี่น้อง